พี่น้องที่เคารพครับชัยโยเราดังๆอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้คนเชียงใหม่ทุกอำเภอตกลงใจยกจังหวัดเลือกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เบอร์อะไร เบอร์อะไร ยิ่งลักษณ์เอาไหม ทักษิณเอาไหม สู้ไม่สู้ เชียร์ไม่เชียร์ ยกจังหวัดได้ไหม พบกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอจอมทองเจ้า สวัสดีน้องๆชุมชนสี่จอโรงเรียนชุมชนสี่จอมทองเลยเจ้า ขอเสียงป้าแม่พี่น้องทางขวามือได้ละเจ้า ซ้ายมือละเจ้า ขอเสียงพร้อมกันดังๆไปเลยเนาะ โอ้ยข้าเจ้ามีแหงแล้วเนี่ยเดินทางตั้งหลายอำเภอมาที่นี่แหงมาจะนั่งเลยแต่กับป้าแม่พี่น้องเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเจ้า ดีใจเนาะที่บ้านเฮามันบ่มีที่ไหนอบอุ่นต้องบ้านเฮาแล้วแม่เจ้า ข้าเจ้าเป็นคนเชียงใหม่ ชื่อเล่นว่าปูขออนุญาตของว่าปูได้ก่อนจะได้เหมือนเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกหลานคนเชียงใหม่ไง เป็นน้องคนน้อยของอ้ายทักษิณชินวัตรเจ้า มาเห็นพ่อแม่พี่น้องมาอู้กับเมืองมากินข้าวนึ่งกินกินไส้อั่วน้ำพริกลงให้เติมหาไอ้ทักษิณขนาดเลยมันมักขนาดเลยเจ้า เปิ้นมาว่าพอมาเจอป้าแม่พี่น้องคือบอกเนอะว่าเปิ้นยังฮักให้เติมหาป้าแม่พี่น้องทุกคนเจ้า ให้เติมหากระเจ้า เอาเฮาเฮาหน้าห้องเบอร์หนึ่งดังๆก็มันได้ยินไปถึงดูไบเลยนะกระเจ้า โอ้ขอบคุณนักๆเจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้า เจ้า พรกันที่ก็เอาเสียงดังๆเลยเบอร์อย่างเจ้า เบอร์อย่างเจ้า พรรคเพื่อไทยเบอร์อย่างเจ้า เอ๊ะวันนี้มีสสเพื่อไทยชื่อสุรพลเกียรติชยากรเบอร์อย่างเจ้า โอ้ได้ยินอี้มีแหงขึ้นมานักเลยพ่อแม่พี่น้องเจ้า อ๋อมีสสสีทะเลเป็นคนเจ้าเบอร์อย่างเจ้า เบอร์หนึ่งเนาะ เจอพ่อแม่พี่น้องอู้บอกออกเลยมันมันกัดอกกัดใจเนี่ย โอ้ขอบคุณเจ้า พระเจ้าบอยากจะบอกว่ามาขอคะแนนพรรคเพื่อไทยโอ้โหอยู่แล้วว่าคนเชียงใหม่ก็ต้องเชียร์คนเชียงใหม่แม่นกอ มาแค่บอกว่า